สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในเกม Happy คนเลี้ยงหมู <laughs> ไม่ได้เล่นมาตั้งนาน ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมไม่ได้จะมาบอกเคล็ดลับเพิ่มเวลเพิ่มเงินหรืออะไรทั้งนั้น แต่เป็นแค่ เด็กที่กลับมาเล่นเกมนี้เหมือนสมัยก่อน ถ้าใครทันนะเว้ย เกมเนี้ยจะเป็นเกมที่ทุกคนต้องเล่นน่ะ ในเฟซอะสมัยก่อนอะ โคตรคิดถึง <laughs> ไม่คิดว่าเขาจะกลับมาเปิดใหม่ให้เล่นนะเนี่ย ไหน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  ทำไงก่อนวะ <laughs> อะไรวะต้องไปดู shop ก่อนแล้วกัน เอ้ย คิดถึง หมูอ้วนดั้งเดิม หมูสดใส หมูสดใสเพศ เดี๋ยวนะ มีแค่นี้เหรอ โอเค โอเค เวลแรกๆก็แค่นี้อะเนาะ งั้นเอา จัดมาก่อนเลย ไม่ ซื้อ แล้วก็เพศเมีย ซื้อมาอย่างละตัว หมูสดใส เพศผู้ โอเค แต่ว่าเกมนี้พอมันเปิดเซิร์ฟจริงนะครับ มันจะ reset รหัสเราหมดเลย ตอนนี้เป็นแค่ closed beta นะ ว่าแต่แมลงบินนี่ เรากำจัดมันได้ปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมูหิว หมูหิว ซื้ออะไรดี ถ้าซื้อ มันต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรวะ coin เหรอ <laughs> อีเหรียญสีเขียวเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ข้าว ก็กินถูกๆไปก่อนละกันเนาะ ซื้อสัก3ยินดีด้วย แล้วถ้าจะใส่ล่ะ ให้อาหาร โอเค ไปกิน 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 เฮ้ย แล้วมันจะผสมพันธุ์ได้ตอนไหนเนี่ย <laughs> รีบ หิวน้ำเหรอ รดน้ำ รดน้ำ เอ้ย ไม่ใช่ดิ นี่มันอาบน้ำ เอาเวล2ละ แป๊บนึง แป๊บนึง ถ้าน้ำนี่ต้องซื้อน้ำด้วยปะ ไม่ได้ดูนะเมื่อกี้ น้ำ น้ำอยู่ไหนเนี่ย โอเค เจอน้ำแล้ว <laughs> นึกว่าน้ำก็ต้องซื้อเหมือนกันนะ โอเค มีความสุข มีความสุข แฮปปี้ เอ๊ะ แล้วมันจะผสมพันธุ์กันได้ตอนไหนวะ ผมลืมแล้วอะ ไออันนี้เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าขึ้นเป็นรูปอันนี้มันต้องทำยังไงแล้ววะ ดูหมูก่อน สามารถขายหมูได้ ทำไงแล้ววะ ลืม ไม่ได้ต้องการยาใช่ไหม ต้องการอะไรวะ ทุกคนผมไปดูรีวิวมาแล้ว ไอ้จุกข้างบนก็คือน้องก็คือยังเด็กก็คือยังทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ ฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำก็คือ ซื้อตุน <laughs> ซื้อตุนเลย ไม่ไปมาเอาซื้อได้2ตัวเองเหรอ เอาซื้อให้สูงสุดไปเลย เพชรเมีย เอาซื้อไม่ได้แล้ว เอาได้แค่นี้เหรอ What อะไรวะ กะจะเข้ามา <laughs> แล้วก็ซื้อถลุงเงินให้หมดซะหน่อย อะไรกันครับเนี่ย แต่ว่าน้องหิวน้ำหิวน้ำกินน้ำกินน้ำ กินน้ำกินน้ำ งั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือทำให้น้องวิวัฒนาการ เอ้ยไม่ใช่ โตขึ้น ยาเร่งโตเบอร์เล็ก ช่วยให้เจริญเติบโตบลาบลาบลานะครับ แล้วก็ยาเร่งคลอด อันนี้ยังไม่คลอด อันนี้รักษาโรคโอเค เดี๋ยวเราใช้อันนี้ก่อน คนในใจเสีย แน่ใจ แล้วก็ใช้ตรงไหน ใช้ตรงไหน แล้วก็ใช้เลยครับ อ๋อ เลือกได้เป็นตัวตัวเหรอ งั้นผมเลือกเพศอะไรดีเนี่ย หรือเราจะไม่เลือก เอ้ย เลือกดิ เพราะว่า ถ้าเราซื้อมาใช่ไหมครับ เราก็ได้2อันใช่ไหม แล้วเราก็เลือกเพศผู้เพศเมียสัก ตัว2ตัว งั้นผมเลือกตัวลายจุดนะ ตัวนี้ แล้วก็ piggy 2ตัว ใช้ โอเค level up ฉีด ยินดีด้วย โตเป็นผู้ใหญ่ลง2ชั่วโมง โอเค เมื่อกี้เราฉีดอะไรไปวะ จำไม่ได้ เมื่อกี้เราฉีด piggy เพศเมียไปเนาะ อันนี้ เอ้ย ใช่ปะวะ ฉีดเข้าไป ถูกตัวปะวะทุกคน แย่ละ จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้ เอ๊ะ ถ้าเรา level up แปลว่าเราซื้อหมูได้เพิ่มหรือเปล่า ใช่ไหม เอาไม่ใช่อ่ะ อะไรเนี่ย แล้วให้ทำอะไร ฉีดเรื่อยๆเลยไหม ฉีดจนกว่าจะผสมพันธุ์ให้ได้เลยวันเนี้ย ถลุงเงินครับทุกคน เพราะยังไง เดี๋ยวเขาก็รีใหม่อยู่ดี ซื้อมาอีก ซื้อมาอีก ฉีดเข้าไป ฉีดเข้าไป piggy 601 ฉีด โอเค level up อดทนนะลูก เพื่อการโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ให้พ่อมีลูกหมูเยอะๆ จะได้เอาไปขาย <laughs> ฉีด ฉีดเข้าไป นี่ก็เท่ากับ4ชั่วโมงแล้ว แล้วผมต้องรอกี่ชั่วโมงเนี่ยถึงจะได้ งั้น <laughs> part 1แล้วก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แบบว่า ให้มีประมาณ100 EP ไปเลยไหม <laughs> เล่นอะไรขนาดนั้นวะ เฮ้ย เอาทำไมยังเหลืออีกหนึ่งอะ เอา piggy เพศผู้แล้วกัน ฉีด ถ้าฉีดเยอะๆนี่น้องจะตายไหมเนี่ย ฉีดเข้าไป ยังไม่ได้อีกเหรอ เฮ้ย โอ้ยรำคาญไอเสียงแมลงวันวะ <laughs> มีวิธีฆ่ามันไหม หาก่อน หาก่อน น่าจะไม่มีนะ งั้น เอ๊ะ ผมเวล5แล้วนี่ เฮ้ย แล้วทำไมผมซื้อไม่ได้อะ ผมเวล5แล้วนะ หรือว่า น่าจะบั๊กหรือเปล่า อันนี้ อ๋อ อ๋อ เอาหมูไปขายเหรอ แล้วให้น้องๆ อ๋อ น่าจะยังเด็กอยู่ ซึ่งเราเอาเขาไปแปรรูปไม่ได้ แล้วนี่ผมทำอะไรได้อีกมั่งเนี่ย 15 วันเหรอ หมายถึง 15 วันจะโตเต็มที่หรืออะไรหรือเปล่า ไม่รู้นะนี่ไม่รู้ ลืมไปหมดแล้วอะ งั้น ก่อนปิดคลิป <laughs> อ่ะ เกาพุง เกาพุง เกาพุงให้มันโตเร็วๆนะลูก พ่อจะได้เอาลูกหมูไปผสมพันธุ์ เอ้ยไม่ใช่ เอาลูกๆไปผสมพันธุ์กันได้สักที เกมนี้มันใช้เวลานานขนาดนั้นเลยเหรอ ผมจำไม่ได้แล้วอะ เล่นประมาณแบบ ประถมหรือเปล่า ไม่แน่ใจ น่าจะประถมไม่ก็มัธยมอะ นานมาก ถ้าคนที่อยู่ในยุคนั้นเหมือนผมมาเล่นเกมนี้น่าจะแบบว่า วันคืนมันย้อนมา <laughs> ก็ ถ้าลูกหมูผมผสมพันธุ์ได้แล้วเดี๋ยวจะกลับมาเล่นอีกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ